สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โห ไอวอ ช่างวองานเข้า FC ครับเอาเป็นว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติ นะครับ นิทานนะครับยามนิทานผมใกล้ถึงแล้ว FC ครับนะ FC ครับโหหนาวมากข้างนอกโห ดีดีที่ก็หนาวมา นิทาน FC ครับนะ FC ครับ ไอวองานเข้าครับ เรื่องด้วยนะครับ เจ้าที่โทรหาวอครับ เจ้าที่ป่าไม้ โทรหาวอครับวอไม่รับโทรศัพท์เจ้าหน้าที่ครับ FC ครับ เกิดอะไรขึ้นครับวอไม่กล้ารับเบอร์แปลกๆครับ นะครับ ช่างวอครับช่างศอกครับ ไม่กล้ารับโทรศัพท์ครับ เกิดอะไรขึ้นครับตอนนี้นะครับ ได้ข่าวมาว่ากลัวจนตัวสั่นเลยครับ ได้ข่าวมาว่าเมียเครียดลูกเมียเครียดคนในครอบครัวเครียด พี่น้องเครียดหมดเลยครับ FC ครับผมได้ข่าวมาครับ ตอนนี้สายลับส่งข่าวมาว่า คนในครอบครัวเครียดแล้วก็คนในหมู่บ้านนะครับ ก็เริ่มแตกตื่นกับเรื่องนี้อีกแล้วครับ เรื่องด้วยนะครับพรุ่งนี้นะครับ เจ้าที่ครับชุดใหญ่ไฟพริบนะครับ ได้ลงพื้นที่ในหมู่บ้านกกขนุนนะครับ เพราะฉะนั้น FC ครับพรุ่งนี้นะครับณตอนนี้ครับลือทั้งหมู่บ้านเลยครับ ว่าเอาอีกแล้วครับ อีดำทำพิษอีกแล้วครับนะชาวบ้านเขาล่ำลือกันว่าอีดำทำพิษอีกแล้วครับ นะครับ ตอนนี้พอชาวบ้านรู้เรื่องแล้วครับว่า ชาวหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่จะลงพื้นที่ในวันพรุ่งนี้ ซึ่งตอนนี้แตกตื่นทั้งหมู่บ้านเลย นะครับ แล้วล่าสุดนะครับจะมีคนพาเจ้าของที่หนีแล้วครับ นะอีดำจะพาหนีแล้วครับกูดูทรงแล้วจะรอดถึงอุทธรณ์ไหมครับกูดูทรงแล้วอีถูกจับก่อนครับ พา นะครับหนีหมายจบนะครับหนีหมายจบนะครับนะ ไอ้วอ มึงไม่รับสายอ่ะมึงรับสายหน่อยดิมึงรับสายเจ้าที่หน่อยดิ เอ้ย ทำไมอ่ะ FC ครับวอไม่รับสายเจ้าที่เลยครับขอพยายามติดต่อหาวอ2 วันนะ FC ครับ โอ้โหติดต่อหาวอหลายวันแล้วนะครับวอไม่รับโทรศัพท์เลยครับ FC ครับ เกิดอะไรขึ้น FC ครับนะวอกลัวครับ ไอ้วอกลัวจนไม่กล้ารับสายพี่น้องครับ ผมแล้วหัวจะปวดเลย นะครับ หัวจะปวดเลยเกิดอะไรขึ้น FC นะครับ เกิดอะไรขึ้นครับ นะครับ เพราะฉะนั้น FC ครับ วันนี้ครับ โอ้โหนะครับ เกิดอะไรขึ้น FC ครับ เขาลือกันในหมู่บ้านครับ ในหมู่บ้านตอนนี้ก็ หนาวครับ อุณหภูมิหนาว นะครับ อุณหภูมิหนาว นะครับ แล้วก็ ตื่นตระหนกกันใหญ่ครับนะ ก็ฝากถึงชาวบ้านครับไม่ต้องตกใจครับเขามาตรวจที่ไอวอลซึ่งมันเป็นเรื่องเก่า นะครับแต่ถ้าเรื่องใหม่ถ้าอีบานไม่จบเดี๋ยวจัดเรื่องใหม่ให้ครับ นะเราต้อง save ชาวบ้านครับไม่อยากให้ชาวบ้านตกมาเป็น อะไรสิครับตกมาเป็น เรียกอะไรอ่ะ เป็นเครื่องมือให้พวกทำคอนเทนต์พวกนี้ครับสิครับนะ เราต้องช่วย save ชาวบ้านครับชาวบ้านคืออะไรสิครับ คือชาวบ้านเขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรอ่ะ เข้าใจป่ะ FC ชาวบ้านเขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรอ่ะ เข้าใจป่ะ นะครับชาวบ้านเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลย แล้วพวกมึงอีบานมาดึงชาวบ้านมาอย่างนี้นะครับก็บรรลัยนะครับแต่ตอนนี้ปัญหาไม่อยู่ตรงนี้สิครับปัญหาอยู่ที่ว่า ไอ้ช่างวอในทางเนี้ย นะครับมันเสือกไม่รับสายเจ้าที่ครับ FC ครับไม่รับสายเลยอะนะครับเจ้าของที่ไม่รับสายเจ้าที่เลยกลัวอะไรอะมึงกลัวอะไรกัน ฮะ เวลามึงขายที่กันเวลามึงขายที่อะไรกันมึงไม่กลัว ตอนนี้มึงมากลัวอะไรกันกูถามหน่อย ฮะ ทำไมตอนที่พวกมึงทำพวกมึงไม่คิด กูถามแค่นี้แหละ นะครับในวันที่พวกมึงทำเนี่ยโหไก่น่ากินมากเลย อากาศหนาวๆนะกินไก่ร้อนๆนะโหแม่ข้าวเหนียวหนึ่งมันนะ โอ้พอดีผมนัดน้องบูมกับนัดช่างตั้มนะครับนะ พวกเรานัดวางแผนกันนะครับถึง แผนการพรุ่งนี้ครับนะ สี่ครับโอ้ยนะ กับข้าวก็น่ากินวันนี้ผมถึงใกล้ถึงแล้วสี่ครับ แต่ไม่บอกพิกัดนะผมกลัวอีช้างน้ำมันดักทำร้าย ผมกลัวอีดำมันสั่งคนทำร้ายผมผมต้อง save ตัวเองไอ้สี่ ไม่ save ไม่ได้ครับไม่โอ้โหอันตรายครับพวกนี้มันเป็นแก๊งแบบ แก๊งมาเฟียนายทุนฟ้านซื้อที่เราก็ต้องระวังไอ้สี่ ไปไหนมาไหนเราต้อง save ตัวเองเราจะมา ชี้พิกัดไม่ได้ครับพวกนี้เพราะพวกนี้มันไว้ใจไม่ได้เลยนะพี่ครับมันเป็นพวกนายทุน นะครับนายทุนรายใหญ่ในหมู่บ้านไกลปืนเที่ยงนะพี่ครับ นะครับเพราะฉะนั้นเราไปไหนมาไหนต้อง save ตัวเองนะครับนะ ต้องระวังให้ดีๆเพราะว่า อันตรายครับไอ้พวกนี้มันอีดำนี่มันไม่ธรรมดานะอีดำเนี่ย มันอารมณ์มันคนสองอารมณ์นะมันร้ายนี่มันร้ายดำเนี่ย นะครับมันเข้าไปคอมเมนต์ดูดิ เข้าไปคอมเมนต์ช่องอีบานเห็นไหมครับโอ้โหนะครับ โอ้อีบ้าหย่อนยานเห็นไหมครับ คอมเมนต์เละเลยมั้ยโอ้โห มึงจะไปกลัวอะไรใช่ป่ะ เนี่ยกูถามหน่อยยามที่มึงมีปัญหาเนี่ย พวกมึงก็เห็นใช่ป่ะว่าใครเพื่อนแท้ใครเพื่อนจริงมึง เห็นใช่ป่ะ เห็นใช่ป่ะ เห็นไหมว่าใครเพื่อนแท้ ใครเพื่อนจริง ดูกันเอาเองนะครับว่าใครเพื่อนแท้ใครเพื่อนจริง นะ อย่างที่พวกมึงมีปัญหาใครช่วยมึงบ้าง มึงดูแค่นี้พอ นะครับไม่ต้องพูดอะไรเยอะ นะครับไม่ต้องพูดอะไรเยอะแล้วก็ไม่ต้องไป อะไรเยอะรับสายเจ้าที่ด้วย นะครับไม่ใช่ไม่รับสายเจ้าที่เลย แล้วเราจะทำงานยังไงอ่ะ นี่ไงอยู่หน้าโรงเรียนแล้วหาอะไรกินกันสิครับ หาอะไรกินกัน ไม่มีอะไรกินเนี่ย โหเสียเก็บหมดแล้ว เก็บหมดแล้วอ่ะ โรงเรียนมันเลิกหมดแล้วเก็บหมดแล้วไป นะ ช่างวอ ทำไมมึงโหพวกมึงเนี่ยมึงดูเอาเนี่ย นะครับเกิดเรื่องใหญ่ครับนะช่างวอไม่รับสายเจ้าที่เลย นะครับ ไม่รับสายเจ้าที่เลยนะครับก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ทำไมถึงไม่รับสาย นะครับรับสายหน่อยดิ นะครับ นะครับรับสายหน่อยดิ นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ฝากไว้ให้คิดพิจารณา นะครับ ใครทำอะไรไว้ต้องรับกรรม แตกตื่นทางหมู่บ้านครับก็ประกาศชาวบ้านครับเป็นเรื่องเดิมนะครับเป็นเรื่องเดิม ชาวบ้านที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับไม่ต้องกลัวครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องเดิม นะครับไม่ใช่เรื่องใหม่แต่ว่านะครับเรื่องใหม่เนี่ยก็ต้องรอดูครับว่าอีบ้าฝรั่งเศสเนี่ย มันจะไปร้องเรียนหรือเปล่า นะ เพราะฉะนั้นก็ฝากทุกคนคิดพิจารณาด้วยครับนะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับขออนุญาตจบคลิปนะครับไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับฝากกดไลค์ด้วยครับสิครับผมใกล้ถึงแล้วตอนนี้อุณหภูมิข้างนอกหนาวมาก อีสานหนาวมากครับทุกท่านครับ อีสานหนาวมากนะครับเพราะฉะนั้นก็ เป็นกำลังใจกันนะครับทุกท่านครับขออนุญาตขับรถก่อนนะครับนะเพราะว่ามีงานด่วนครับมีงานด่วนที่ต้อง ไปทำภารกิจนะครับตอนนี้นะครับ ไป